สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วก็ThunvaOfficial นะวันนี้บอกเลยว่ามีรถเข้ามาใหม่นะ รอบก่อนเรารีวิวคันนี้นะครับ เป็น ทัวริงนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวทัวริงอีกคันหนึ่งนะครับ และก็ที่สำคัญก็คือเป็นค่ายเดียวกันกับตัวนี้เลยก็คือ Triumph นะครับ แต่ว่าทัวริงคันนี้เป็นทัวริงที่ ในตลาดอะมือสองเนี่ย บอกเลยว่าหาค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็คันนี้มาสภาพสวยมากๆนะครับ เป็นตัวที่เรียกว่าในยุคปีนั้นคือเป็นตัวที่สุดยอดท็อปมากๆนะ นั่นก็คือนี่เลยครับ จอดเด่นตั้งงานอยู่ตรงนี้ก็คือ Triumph Tiger 1200 Explorer นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นปี 2013 นะ ขอขยับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ หล่อๆ ปี 2013 เดี๋ยวหันกันให้ดูเต็มๆนะ อันนี้ก็เดิมๆมีขาตั้งคู่มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้มีปี๊บมา 3 ใบเป็นปี๊บศูนย์ตรงรุ่นนะครับนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะว่าตัวนี้ ได้อะไรกันมาบ้างนะครับ ก็ อันดับแรกเลยก็คือจะเป็น crash bar กันล้มนะครับ มีสปอตไลท์นะครับมาให้นะครับการ์ดแฮนด์อะไรมีมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็การ์ดไฟหน้านะครับ ก็น่าจะเป็นของเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์คันนี้บอกเลยว่าวิ่งโคตรน้อยนะ วิ่งนี่แบบว่า น้อยสุดๆนะครับ แล้วก็ นี่วิ่งอยู่ 3,001 โลนะครับ อันนี้คือไม่ใช่ทริป A นะ ไม่ใช่ทริป1หรือทริป2นะ เดี๋ยวดูเปิดกดให้ดูนะครับ เนี่ย อันนี้ทริป2นะ เนี่ยทริป1ทริป2นะครับ ก็คือไม่ใช่นะครับ ก็คือเป็นไมล์รวมนะครับ เนี่ยก็คือ ODO 3,001 โลนะครับนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี จะบอกว่าตัวเนี้ย ปี 13 มี Cruise Control นะท่านผู้ชม ส่วนใหญ่ Cruise Control เราจะเห็นในรถน่ะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณปี 18 ขึ้นไปนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมีตั้งแต่ปี 13 ถือว่าแจ๋วสุดๆนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์ 3 สูบเครื่อง 1,200 นะครับ เสียงมันจะเป็นอย่างไรนะ สตาร์ทแช่เดียวติดนะ ไม่ต้องมีบิดช่วยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียง เสียงก็จะสไตล์ Triumph ก็จะฟิวฟิวหน่อยครับ เดี๋ยวผมสูง 177 นะ เดี๋ยวจะมานั่งให้ดู ตัวนี้ก็จะแนวเป็น touring adventure เลยนะ เพราะว่าล้อเนี่ยจะให้แบบเป็นล้อซี่แบบ tubeless นะครับ ก็ถือว่ารถไม่สูงมากนะ ส้นเท้าเกือบถึงพื้นทั้งสองข้างนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ ราคาหน้าร้านเราเปิดเพียงนะครับ 299,000 บาทนะครับ ซื้อสดลดได้อีกนะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะคันนี้ก็คือเน้นขายสดละกันนะครับรถ สี่ลำดับนะครับ ตัวนี้นะครับ มีขาตั้งคู่มาให้ขาตั้งคู่เนี่ย การยกจะยกค่อนข้างยากนิดนึงนะเพราะรถมันค่อนข้างหนักนะครับ นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ กับ Triumph TigerExplorer 1200 ปี 2013 วิ่งอยู่แค่ 3,000 โลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ราคาหน้าร้านเปิด 299,000 บาท ปี๊บ3ใบครบๆแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่บอกเลยรีบจับจองนะครับ ก็ลากันไปก่อนครับ ตัวนี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย